เย็นจังไว้เนาะ วัน วันอะไรก็ไม่รู้เนี่ย วันอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ดีๆก็เป็นอะไรก็ไม่รู้
ขอความแสดงความดีใจด้วยค่ะเอลพีจาไปจากช่องเราแล้วเย้
อาบน้ำดีจัง
ดีใจด้วยค่ะหน่อย ดีใจด้วยค่ะเสียงน้ำปลาที่ไหนมาแถวนี้สัตว์
โอ้ย แหละแล้วมึงอ่ะแหละแล้วแหละแล้ว
เออไปก่อนกูทำเหมือนตีเนียนไอสัตว์ซ่องกูได้ดังซ่องมึงก็ดังไปด้วยนะ
โอ้โหเยี่ยมมึงพูดอะไรเมื่อกี้ก็ดีละทุกคนคะ เอล พี จะไม่อยู่ซ่องเลยแล้วค่ะขอแสดงความดีใจด้วยค่ะ
ไม่มึงเงียบๆเราก็จะรู้หมดเห็นไหมไอสัตว์เขารู้แล้ว
โอ้
โอเคค่ะก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้สมิตาในส่วน
แฮกขี่
ไอ้เหี้ยเสียงปืนใครมาวะ ช่วงเล่นเกมนะคะเราจะ stream เกมก็ได้นะคะแต่เราขี้เกียจ stream นะคะเราจะเปลี่ยนจากแฮกเกมเหมือนแฮกสบาดนะคะเราก็เลยจะเปลี่ยนมา งั้นเราก็ก็ก็ขอโทษนะคะที่ กูไม่ได้ลงคลิปตั้งนาน
ก็ว่าโทรศัพท์เราพัง
มือถือกูพังไงไอ้สัตว์
มือถือกูพังก่อนก่อนมึงอ่ะ
เราก็จะรู้เลิกพูดคำหยาบเลยนะคะ
กูละ อ้าวกูถ่ายคลิปที่ใดโทรศัพท์มันชอบขึ้นอันนี้ขึ้นมาเลย
ขึ้นที่อะไร
ไม่รู้สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะวันนี้ทุกคนก็อยู่ช่องของ เอล พี Gamer เลยแล้วนะคะ
เกมเมอร์
เหี้ย
สะใจ
เฮ้ยมึงผู้ชาย
ใส่ผู้บ่าว มึงมึงชอบคนล้วนสั่งเหรอ
มึงมีเด็กเตี้ยคนหนึ่งมึงจะเอาเตี้ยหรือสูง
อืมกูชอบสายหวานไอ้สัตว์
โอ้โหเหี้ยเฮ้ยกระโดดไปเลยครับรุ่นรถขอขึ้นน้ำ
เฮ้ยผู้บ่าวผู้บ่าวขึ้นรถหน้าผู้บ่าวอุ้ยเย็ดเย็ดผู้บ่าวสองคนบอกให้เราออกไปไปไปมันบีบแก้วออกละ
โน โอเค
โอเคโอเคโอเค
เหี้ยมึงกูยากขึ้นมัน
มึง เราเป็นคนจนจริงๆแล้วเรามีอะไรจะบอก
จริงๆแล้ว
กูเป็นคนจน
จริงๆแล้วฉันคือประธานบริษัทออแปนเนี้ย ตกโอจีบอยเป็นแสนพบแสนซ่าในโลกโอจีเฮ้ยไผ่วะ อีกะดี ไว้มึงกูเจอกะดี
กะหรี่บ้านแมน
โห โหอากาศหนาว
ไอ้สัตว์หน้ามันกู
น่ะอากาศหนาวเป็นหนาวมึงแต่งตัวเซ็กซี่มาทำเวรอะไรวะ
เออแล้วก็ใส่ชุดเซ็กซี่นะว่าไปสู่
ไอ้กวกใช้ซึ่งน่าหลอกอะ เอล พ
ไอ้สัตว์มึงไม่หนาวตายค่ะหรอลูกูดูกูนี่กางเกงกูสวยกว่ามึง
ี อะไร
วัส
มึงหนีดิ
เออไม่มีอะไร
ไปนี่นี่ เขาไม่
กูด่าแม่ง
มึงไปหาผัวที่สอนอกันมึงชอบมึงชอบแฟนเป็นคนตำรวจหรือหมอ
หมอหมอกูชอบหมอกูก็อยากเป็นหมอ
กูชอบแฟนเป็นตำรวจจะได้จับ จับจับอะไรก็ไม่รู้
จะหำบอกไอ้สัส
เฮ้ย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 
ทุกคนคะหน้าสอนอจะมีผู้ป่าโผล่ออกมานะคะทุกคนเชื่อไหมคะ
ให้ผู้บ่าวมึงเฮ้ยมึงของขวัญผู้ชายต้องมีอยู่ในนี้แน่นอนเลย
มึงกูจำได้สร้างบ้านแบบนั้นคือเหมือนมึงไม่เรามาเรามาสร้างบ้านสร้างบ้านเหมือนไอ้เฮียนั้นกันไหม
เออมึงแล้วแล้วก็จะพาทุกค่นเขาไปดูของที่มันออกใหม่นะคะก็อย่างเช่นอันนี้ค่ะ
ตามที เออแป๊บนึงเออของเอาใหม่นะคะก็คือ
สลิงติงค่ะ
อันนี้ก็คืออันนี้นะคะ
เอาเงินมาก็ได้นะคะนี่ค่ะรวยค่ะ
นี่เรามีหลายแบบให้เลยนะคะนี่มันก็จะเสร็จออกมา
รวยกูรวย อ้าวเงินกูหาย
ทุกคนกูรู้แล้วเขาเอาโครงกระดูกมาวางค่ะแล้วเขาแล้วเขาวางยังไงไอ้สัตว์
อาอาเนี่ยนี่คุยกับอาเนี่ย
ไอ้สัตว์เขาวางยังไง
อาเนี่ยตายแล้วอาเนี่ยตายแล้วต้องมาวางที่จุดเกิด
ไอ้เหี้ยเขาวางไงวะกูวางไม่เป็น
มึงวางตรงนี้สิอีเวนนี่ไง อา
เราแค่กดวางเหรอ
อาเนี่ยอาเนี่ยชอบกินถั่ว
กูกดวางไม่ได้
มาตรงนี้จิวะ
เฮ้ยกดวางได้แล้ว มึงเดี๋ยวกูจะแวบลงศพมาให้มันนะ
อา อาอาเนี่ย
ใครก็ได้เอาลงศพเข้าไปนะ
อาเนี่ยชอบกิน่ถั่วเฮ้ยมึงกูเล่นกูเล่นปิ๊กบอกกับอาเนี่ยเยอะอาเนี่ย
ไม แล้วของออกใหม่ก็ไม่มีอะไรเลยนะคะไม่มีหมดอันนี้ของสมัยก่อนเลยนะคะนี่เนี่ยไอ้นี่สามารถใส่ยาพิษไปให้เซลได้นะคะ
อาเนี่ย อาเนี่ย อาเนี่ย
อีนี่ก็จะว่าแต่อันเนี้ยนี่แหละ
อาเนี่ยชอบกินถั่ว
เฮ้ยทุกคน ทุกคนคะเราเจอร้านไอติมนี่ไงร้านไอติมมันมีของนะ
อาเนี่ยชอบกินถั่ว
ส่วนไอ้เฮียนี้ก็จะ
อาเนี่ยชอบกินถั่ว อาเนี่ยชอบกินถั่วอุ้ย อุ้ยอาเนี่ยอุ้ยอาเนี่ยสิบีบคอแล้วอาเนี่ยชอบกินถั่วอาเนี่ยเลขสิบเอ็ดเต็มหน้ากูเลย
ทุกคนเรากินลูกอมกันลูกอมก็มีนะเนี่ย
หากยืนเฮียกูชิดาวศพ
ส่วนฟางชุดกับทรงผมก็จะออกใหม่นะคะแล้วไม่ใช่จี
หากยืนดัน
เอ็มแล้วไม่ใช่ จี เอ็ม roblox นะคะ จี เอ็ม เกมต่างๆก็มีนะคะ
หากยืนยันจะไป
นี่ทรงผมก็จะมีเยอะนะคะทรงผมก็จะมีเยอะส่วน
มึงมานี่มึงมึงตายมาจี้จุดเกิดมึง มึงก็ได้ผัวนะมึงกูได้แฟนเร็วมาก
ไอสัตว์จะปิดเสียงอีเหี้ยนี่แหละ
มึงมารู้นี่มึงกูได้แฟนเร็วมาก
มันกูจะตุยไปดูก่อน
โอ้ โอ้โอ้ จุจีก็อยู่ โอ้โอป้ามาก
ไอสัตว์นี่ปัญญาอ่อนจ้ะ
มึงตายยัง
ทุกคนคะ ไอสัตว์เจออันเนี้ยตายตรงนี้
อุ้ยอาเนี่ย
เย็ดโคเย็ดโด
ท่านดามเมียไปไหน
อุ้ยว้าวดูดิมึงทราบคนเป็นทหารเหรอ
กูชอบ
นี่ไงตำรวจตำรวจไงไอ้เหี้ย
ตำรวจ ตำรวจโหเท่าดักเพลิง
ไงเฮลิคอปเตอร์
เชียวจิโร่ อุ้ยอืมอืม อาอาเนี่ยชอบกินถั่ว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  เฮ้ยถ่ายรูปจับศพปะ
มึงถ่ายตระกูลตระกูลตระกูลลงศพ
ตระกูลอาเนีย และเกิดผุดกระอุ้ยอายคนพ่อคนนี้
อันนี้พ่อกูนะพ่อกูกำลังจับผมกูอยู่นี่นี่พ่อ
มึงจะบีบคอมึงตายอ่ะ แม่กูอันนี้แม่กูแม่กูนั่งทำกูเลย แคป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 
ไอสัตว์ลืมเขียนกูเขียนแล้วนะทำไม
กูแคปกูแป๊บนึง
มึงทำไมมันไม่ขึ้นนะไอ้นี่นี่นี่กูเขียนแล้วนะ
เอี้ยมึงอย่าบังกูทีวะน้องกูแคปอยู่ดีๆไปไปไป
มึงก็แค่ใหม่สิ
ไปมึงไปสร้างบ้านกัน
มึงไอ้เหี้ยมึงเห็นอายุวันเกิดกูไหมฮะ
ไหนอะ
มึงไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่เห็นไม่ต้องตั้งอะไรที่จริง
มึงไม่ต้องเย็ดจะกระเทยสูสูสู สูสูสูมาดูกระเทยแก
เอออีอีห้าแหละอีห้าแล้วมันอกหักมันมันได้ผัวเป็นตำรวจนี่แต่กูไปทำเศร้าหายเจ้าผู้สาวเฮ้ยมึงหัวแมงมึงนี่เมียน
นี่ ซะซะ
แมงมึงนี่เอาแมงไม่ใส่เออนี่เด็
ไม่บ้านพ่อมึง
แม่มึง อุ้ยแมงมักสีชมพู
ไอสัตว์ไม่ใช่แม่กูไอ้กระเทยแก่
แม่มึงเหี้ยด่าแม่
มึงไม่ใช่แม่กูมันเป็นกระเทยไอสัตว์กูได้แม่เป็นกระเทยตอนไหนวะ
<laughs> โอ้ผงสีชมพูเหมือนกันมากเลยอ่ะ โอ้โห ทุกคนคะเจอแม่ลูกกันแล้วค่ะเขาไม่ได้เขาไม่ได้เจอกันมาหลายเดือนนะคะแม่เขาก็เลยร้องไห้นะคะ โอ้โหน่าสงสารแม่มันอะ อะไร
กวานไม่ออกไอสัตว์
<laughs> ภาษาเหี้ยอะไรวะ อืม
เราชอบกินป๊อกโกแลตนะคะแล้วก็จะ
เหี้ยตามมาหาพ่อมึงเหรอ
กูด่าเขียนจะฟักอยู่ก่อนแป๊บหนึ่งกูเขียนว่าตะฟักอยู่ก่อนแป๊บหนึ่งกูโกรธใส่แม่งมาแล้วไอสัตว์ถาม
อีเวนต์น่าสติวด่านแม่แบบ
แล้วกูเขียนนิ้วกลางใส่มันก่อน
ร้องไห้ชิมึงเนี่ยลูก
ไปไปไปตายซะไอสัตว์หน้าเป็นกระเทย
รถผู้บ่าว รถผู้บ่าวรถผู้บ่าว
เป็นกระเทยแก่ยังไม่พอ
มึงหนักเฮ้ยมาบ้านหลังที่สิบเอ็ดมึงเลยเร็ว
ไปทำไมวะ บ้านเสเติมเหรอ
โอ้โห
ย
เย็ดี
ดเสียงเสียงเพลงมาจากไหนวะ
ไอ้บ้านหลังสีม่วงไอ้แหละโอ้มันเด่นมันเด่นกัน
กูลืมเปิดเสียงเพลงอะ
อ้ามันจะกระทืบกู เตะกูตายเดี๋ยวมันนี่ อ่ะคุณจวนผู้ชาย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 ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าว
ให้มึงไปทำอะไรบ้านไอสัตว์นี่ทำไมเออมันถึงสายเติมไม่ได้
ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าว ผู้บ่าวอุ้ยผู้บ่าวฮัลโหลอะว้าว สเต็กกูเลยมึงไม่สเต็กกูเลยไปตลาดไปตำรวจอีก
ไอสัตว์โอ้ไอเหี้ยนั่นไงที่กูบอกมึงแล้ว
กูจอง กูจองนะกูจองไอ้
มึงเอาเงินให้มันอ่าเอาไปเอาไป
กูเอาก่อนกูเป็นคนกูมักเรา
ไอสัตว์เอ้
มึงหนีไปอีห่ามึง
ยอ่า
ติ่งกูเลย
หนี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 กูหนีก่อน
ไอ้ เฮ้ยเรามาไก่กูเรามาไก่กูเฮ้ยเรามาไก่กู มิ้น
ทุกคนว่าเราเราเหมาะกับเพลงนี้มากนะคะทุกคนเราเหมาะกับเพลงนี้มาก
อ่ะขอเงินเจ้า
แล้วกูจะใส่เพลงนี้ก่อน
อุ้ยมันพอใส่มาจีกว่ากันโอ้โหขอบใจอ่ะมีเมียเหรอ
นี่ไงเมียมันไอสัตว์ ไอ้เหี้ยนี่เป็นไร
มึงบีบเกเสพายมาเคลื่อเคลื่อนมึง
ทุกคนเราจะสั่งเออกูจำได้เราจะสร้างบ้านแบบนั้นกันไหมเออสร้างบ้านหลังที่เท่าไหร่มึงไปบ้านไปตรงนั้นเลยมึงเดินไปตรงนั้น
ว่าไปตายมาตรงนู้นคอกระลูกเย็ดแม่มึงเลยคันสีม่วงเย็ดมึงสเต็มมึงเลย
มึงอะไรเราจะสร้างบ้านหลังนี้ก่อนกูเห็นเขาสร้างเยอะ
ซูนมาจู
มันจะเป็นบ้านสวยๆอ่ะ
ซูมานานา บานานาปานานาไปปตายตรงนี้วะ อย่าเกตายตรงนี้เลยวะ
จะลองสร้างบ้านเหมือนกับเขาไปดูกันมันจะมีไหม
เขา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 เหี้ยนั่งดูทีวี เขาเขาเขา ปฏิบัติการผมชอบกินไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะแล้วมันไปไหนอะทุกคน
เดี๋ยวกูชิพังไปดูเดี๋ยวกูชิพังไปดูไปไปที่บ้านกูเดี๋ยวนี้ มึงเข้าบ้านกูดิมึงต้อง
บ้านมึงมีเหี้ยอะไรบ้างไอสัตว์
ไว้ใจพี่ได้แล้วมันจะดี
เขาทำไงวะบ้านคือเป็นสีม่วงอ่ะไอสัตว์
อืมกูจำได้ว่าเมื่อคืนกูยังเห็นว่าเขาตกแต่งบ้านเขาวะ
เออวะเขาน่าจะตกแต่งบ้านเขานะกูขอดู
เอิม อาจจะ
ใช่
แต่งนะ
ไอสัตว์ซอมบอกซอมบี้ก็มี
เอาบ้านหลังนี้ก็ได้อ่ะอ่ะ
บ้านกู
อย่าพุ่งอย่าเผาเขาเลยจะเผาเขา ให้มาตายอยู่หนาเหือนกลัวเนาะ
Happy happy birthday เฮ้ยกูรู้แล้ว
เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงบ้านหลังนี้มึงบ้านนี้แหละกูจำได้แล้วบ้านหลังนี้แหละนี่บ้านหลังนี้แหละ
งั้นก็ไปดูสิ นี่มึงกูวาง
มึงนี่ไงมึง
ไหน
นี่นี่นี่เข้าตรงนี้เข้ามาตรง หน้าบ้านกูเมนเอียง กูได้เขาตกแต่งบ้านนี่กู
นี่ไงมึงสีสีสันสดใส
ได้กูตกแต่งมั่งมาไอ้เหี้ย
แล้วคนเราจะมาตกแต่งบ้านเราให้มันสวยกันค่ะ
เราชอบตรงมุมนี้มากเราจะตกแต่ง เชี่ยมีผี
นี่ไงทุกคนเราจัดการคอนเสิร์ตใครจะมาบ้านกูบ้าง
มึงมีผีอยู่บ้านกูเหี้ยเย
ไอสัต็ว์ไปบอกมึงจะสร้างเอง
ด โอ้ของกระโหลกเว้ยเว้ยมันเหมาะกับสไตล์เท่
ไอ้เหี้ยกูไปวางที่ต้นไหนวะ
ๆมันเหมาะกับสไตล์เท่สร้างมีอะไรสร้างมีอะไรเฮ้ย
กูเก็บคืนละ
กูจะส่องยูราผู้บ่าวดีกว่า แถวอะไรดีเอาแถวนี้ดีกว่า เอาเฮียมึงตังบ่ได้ เฮียตังกูแม่
ต่อไปก็จะตั้งอะไรดีนะ คนขอประดับตกแต่งบ้านกูโกยคนโง่ทาง
เอ่อ <laughs> ผ่านโกโก้
กูโก้กูอ่ะไอสัตว์กูสร้างใหม่ก่อน เพลงมาได้ไหนวะ
เฮีย โมโห กูละอีใด มึงมาถึงขนาดนี้ว่ามังคุขี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูบ้าเฮ้ยมึง เอาหนูที่มันเป็นตำรวจอะ
คือกูไม่เคยเห็นผู้ชายนะคะก็เลยอาการก็จะประมาณนี้นะคะ
เอ้ย จะเต็กเลย
อืมงั้นเราก็มาสร้างบ้านต่อนะคะ ไอสัตว์กูลืมล็อกบ้าน
ปูเกินปุยมุย
เนี่ยมีคนจะอยู่แถวบ้านกู
เฮียไข่ประตูก็อย่างนี้
มันก็เอาเงินที่เราให้มันไง
มึ
ไอสัตว์ไปติ้งหนองบ้านกูเปล่า
ง ไข่ประตูกูหน่อยเฮีย ก็ก็ก็บ้านมึงนั่นแหละอีห่า
ไม่ได้ยินเลย
มึงเปิดประตูเดี๋ยวนี้อีเหี้ย
เสียงเหี้ยโอ้ทุกคนมามากอกอกูกำลังสั่งประดับตรงแต่ง
ใครประตูเนี่ย
เดินดีกว่าเราจะเดินแบบสวยๆนะคะ
เร็วอีห่ามึงยี่บอก
เดินอยู่ให้มันเหมือนคนไอสัตว์
เร็วมึงอีห่ามึง อีนางสาซ้ำเต่าไร
ตาบ้านแม่มึงไอสัตว์
อีห่ามึงเดี๋ยวกูพังเฮือนมึงอะ
คุย
เร็วมึงมันมาแล้วมันมาแล้วนี่หนู
มาบ้านแม่มึงตีมาโอ้ย นี่อะไรอ่ะเข้ามาเข้ามาเห็นแก่คนจน
อี อีอีมึงต้องฟังยิ้มนี้อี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 
เดี๋ยวทองนี่เป็น ไอสัส
อีอี อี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 
คือพี่เราสวยนะคะ
อีกู มึงนั่งคือจะกูก่อนมานี่มานี่เดี๋ยวกูเอาที่นั่งให้
ไม่ไม่มึงเลยกูเอาให้เลยกูเอาให้แล้วมึงจะเสร็จไม่ได้นี่นะกูเสร็จให้ละกูเสร็จให้ละ มึงนี่ก่อนกูจะเสร็จให้ละ
เสียตี
แป๊บนึงมาเสร็จออกไม่ได้มันเป็นเหี้ยเลยโอ้เขาบอกให้กูเสร็จก็ได้โอ้ นี่ไงมึง
นั่ง นั่งโซฟาก็ได้นั่งโซฟาก็ได้
มีอะไรมีอะไร
คือแบบ เฮียโอ้โหสิผมมึงจะ
ดูหนังโป๊ไหมมึงอ่ะ
ไม่มึงกูกลับบ้านก็ได้
ไอ้สัตว์มึงพูดดีๆดิอุ้ย
กูมึงกูเกิดปีกระต่ายนะมึงอย่าให้กูอยู่อย่างนี้เงี้ย
มึง
มึงเนี่ยกูเกิดปีกระต่ายแล้วกูเกิดวันพุธกลางคืนเขาบอกว่าวันพุธกลางคืนมันสิเกิดอาการอย่างเงี้ยเกิดขึ้น
เกเรสัตว์
กูเกิดวันพุธกลางคืนแล้วก็
เออแล้วคนเรามาสร้างบ้านต่อเลยค่ะจะไม่ต้องสูญเสือกขอนะ
เกิดวันพุธกลางคืนแล้วก็เห็นกระต่ายและกูก็จะแปลงร่าง
มึงออกสั่งไอ้สัตว์โอ้ย
มึงช่วยกูเนี่ย
ก็ต้องลูกไปอีกเลยคนกำลังสิปั๊บเออปั๊บตกแต่งบ้านกูโก
เออ มึง
โกโก้กลัว
มึงช่วยกูเนี่ยอีห่ามึง ไพ่วะขี่สเก็ตบอร์ดยินเสียง อย่าให้กูหูเด้อ นี่ ก็ชิตายแล้วเออ เออ เออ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 
เข้ามาบ้านกูสิแล้วกูจะปลดล็อกให้มึง มึงอย่าไปทำเปียงล่างที่บ้านกูเลยไม่ชอบ
อ่าเนี่ยชอบกินถั่ว
โอ้ยมึงไปกินถั่วกับหมาไป อย่าพูดเยอะ
อ่าเนี่ย
พอจะสร้างบ้าน
เฮ้ยมึงกูจะผู้บ่าว
กูว่ามามึงสิ
จงกุ๊กเย็ดเดี๋ยว เดี๋ยว
ผู้บ่าวบอสเจอผู้บ่าวบอสเจอผู้บ่าวบอสโอเคแล้วกูตุยก่อน
มึงอ่ะคุณ อืม อืม อันนี้ชอบกินถั่วหัวฉันชุดคู่กันดิ ชุดคู่กันเนาะ
กูเกิดไปแป๊บนึง
วิหน้าตามันดูโหลมากอะหวานใจอุ้ยแหวนอยู่นะฮะอู้ผู้บ่าวอู้มึงเดี๋ยวแม่ ป้าอีห่ามึงปากแม่งคนยังเสรกรรมอยู่หันในผู้สัก
แล้วคือฝาแฝด แล้วคือฝาแฝด
เอาคนไหนไอ้เจะจะเอาคนไหน
สีบัวก็สวยเด้อ
เอาสีฟ้าดีกว่าไอ้ สีฟ้าเด้อ สีฟ้าหรือสีบัว
ไอสัตว์มึงนั่งกันกูจะได้หนังก่อนแป๊บนึง
มึงนี่เลย มึงอีกะหรี่นี่มันมองผู้ชายเราเมือง
ว่าไอ้สัตว์เอ้
และไอ้เคี้ยมึงมองผู้ชายกูเหรอ
ยโอย
ปากแม่งเคี้ย
มันคง
หายไป หายไป อีดุกะหรี่ อีกะหรี่บัวตอง แกแนวมีแม่ ป๊าด ปตอบปแต่มึงวิธีพิมพ์อยู่วะ
ไฮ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 
หายกูหายกู
เอ๊ เอ๊
มันเจ็บตรงที่เธอเอา
เอ๊ เจอกู
เจอกูเลยกินบ่ยาบะ กินบ่ยมบ่ดูบ่นี้ฮะมึง
ต้องกินยาแก้ปวดแล้ว
อีห่อ ป้าเบิ่งส่งหามันมักสีแดงเลยเฮ้ยมักสีแดงแล้วสเต็กกูเลย
อุ้ยผู้บ่าวอุ้ย
อุ้ยพ่อบ้า อุ้ยอุ้ยมาจุ๊บ เหี้ยโอ้ my god
กูบ่ยอม
กูไม่ยอมจับผู้สาวไปกูไม่ยอม
กูบ่ยอม
มันมักอีปากใหญ่มันปากใหญ่มันงามมองเลยวะ อีปากใหญ่มันงามมองอะไรวะเนาะเออ
นับเป็นไง
เออ เราจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคนไปอยากดูคลิปเต็มก็ไปอยู่ช่องมินตาไล่
นคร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 
เหี้ยหน้าส้นตีน